เราจะเห็นเรื่องของการลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่4ค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดกลางเมืองจังหวัดนราธิวาสนะที่บริเวณริมเขื่อนท่าพญาซ้ายพร้อมกับเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ค่ะ ให้แคบตรวจสอบและก็ครอบคลุมพื้นที่ค่ะ จากเหตุการณ์คนร้ายได้วางระเบิดแสวงเครื่องซึ่งติดตั้งในรถเครื่อง แล้วก็จอดไว้บริเวณหน้าเขื่อนท่าพญาซ้าย ถนนภูผาภักดีตำบลบางนาอำเภอเมืองนราธิวาสของและคืนวันที่ 6 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยนะช่วงเวลาประมาณตี 9 ครึ่งกลางคืนนะคะซึ่งเป็นเวลาที่พี่น้องประชาชนชายพื้นที่ดังกล่าวพาบุตรหลานเนี่ยเขามาพักผ่อนแล้วก็มาออกกำลังกาย ก็เลยส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บรวมทั้งเพศ10 ราย เจ้าหน้าที่อส2ราย ประชาชนเพศหญิง3ราย ประชาชนเพศชาย3ราย แล้วก็ประชาชนเพศหญิงสัญชาติมาเลเซียเนี่ย2รายค่ะ โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขาได้ทำการตรวจสอบและก็ควบคุมพื้นที่รวมทั้งได้ทำการปิดกั้นการจราจร โดยประสานชุดหน่วยเก็บกู้และก็ตรวจสอบวัตถุระเบิดเคลียร์พื้นที่พร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานให้ตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อจะมีการย้ายพ้นติดตามต่อคนร้ายนะให้มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่เขายังคงปิดกั้นการจราจรนะคะไม่ให้พี่น้องประชาชนใช้เส้นทางในการจราจรเพื่อความปลอดภัยซึ่งเป็นพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็ยังคงมีร้านค้าของพี่น้องประชาชนที่เขาเปิดให้บริการก็ยังคงเปิดทิ้งไว้ไม่มีการเก็บร้านเพราะว่าเขาตกใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เรียกว่าเนี่ยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเขาก็รวมให้การต้อนรับพลโทสันติสกุลตนาแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4นะคะที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่บริเวณริมเขื่อนท่าพระยาซ้ายถนนภูผาภักดีตำบลบางนางอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพร้อมกับกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังกำชับให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งดำเนินการดูแลเรื่องของสิทธิ์ต่างๆแล้วก็การรักษาเป็นการด่วนรวมถึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบพื้นที่ทางการตั้งจุดตรวจด้านตรวจทางเส้นทางหลักแล้วก็เส้นทางรองที่คาดว่าคนร้ายเนี่ยจะใช้ในการหลบหนีพร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทุกจุดโดยประสานการทำงานร่วมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเพื่อจะติดตามคนร้ายให้ได้โดยเร็วแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ
ทางนี้ค่ะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะหากพบเห็นเบาะแสของกลุ่มคนร้ายค่ะก็สามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำพื้นที่หรือว่าหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซส่วนนา13C1นะคะหรือว่าโทรศัพท์สายตรงแม่ทัพภาคที่4ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้บนหน้าจอแล้วนะ
ค่ะ
061-173-2999 99 นะคะได้โลด24 ชั่วโมงโดยทุกเบาะแสเนี่ยค่ะเทแจงเนี่ยเข้ามาก็จะถูกปิดเป็นความลับนะคะ
นี่นะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วถ้าเกิดใครจำไม่ได้เขียนติดไว้ที่ฝ้าบานก็ได้เซตัว1341
1341หรือว่าไส้ตรงของแม่ทัพนะก็คือ 061-173-2999 นั่นเองนะคะ
อันนี้เมมไว้ในโทรศัพท์ก็ได้นะคะถ้าเกิดใครทราบเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ไปได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาจะเก็บข้อมูลของผู้แจ้งไว้เป็นความลับนั่นเองหรือว่าถ้าเกิดใครเจอเบาะแสเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลเห็นคนแปลกๆเห็นเปล่าแปลกๆมาตั้งอยู่ในพื้นที่ก็บอกเจ้าหน้าที่ได้
ใช่ค่ะ แจ้งก่อนได้ จะได้ไม่เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะคะเพราะว่านี่อย่างวันนี้ก็คือมีผู้ได้รับบาดเจ็บทางวิทยา10
ถูกต้อง
ราย
นั่นแหละ
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียลาว
นะคะก็ถือว่ามันเป็นการสร้างความเสียหายทางเรื่องของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ